Toyota C-HR คือรถครอสโอเวอร์ที่มาพร้อมดีไซน์เฉียบคม สไตล์สปอร์ตกึ่งคูเป้ที่สะดุดตาทุกมุมมองไม่ว่าจะเป็นเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว เสาด้านหลัง C-pillar ออกแบบให้กลมกลืนกับประตูและไฟท้ายที่ดูทรงพลังเหมือนงานศิลปะบนล้อเป็นการออกแบบที่ทิ้งภาพลักษณ์โตโยต้าแบบอนุรักษ์นิยมไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้สัมผัสการขับขี่จริง C-HR ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ขุมพลังไฮบริด 1.8 ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ECVT ได้อย่างลื่นไหลในโหมดปกติ Normal หรือโหมดสปอร์ตสามารถเร่งได้ทันใจแต่ถ้าเน้นประหยัดก็สวิตช์มาโหมด Eco แล้วรู้สึกได้ถึงความประหยัดน้ำมันโดยยังคงให้พละกำลังที่พอเพียง โดยเฉพาะในเมืองหรือการขับแบบชิลๆ จุดแข็งอีกอย่างคือช่วงล่างของ C-HR ซึ่งถูกเซตมาอย่างมั่นใจและแน่นหนา ขณะที่จังหวะเข้าโค้งความโค้งของตัวรถลดลงอย่างชัดเจน ให้ความรู้สึกควบคุมได้ดีและมั่นใจแม้ในถนนที่โค้งมากขึ้น พวงมาลัยคมและแม่นยำช่วยให้ผู้ขับรู้สึกสนุกแม้ในย่านความเร็วต่ำ แต่ก็ยังรักษาความนิ่งและเสถียรเมื่อเพิ่มความเร็ว ด้านระบบความปลอดภัย C-HR มาพร้อมฟีเจอร์ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมระบบช่วยเตือนออกนอกเลนและหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ Lane Departure Alert with Steering Assist การมีระบบช่วยเหลือเหล่านี้ทำให้การขับขี่ในระยะไกลหรือถนนที่มีโค้งซับซ้อนไม่ใช่เรื่องน่ากังวล และเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับได้มากขึ้น ภายในห้องโดยสารแม้ดีไซน์ภายนอกจะดูแข็งแรงดุดัน แต่การออกแบบภายในกลับใส่ใจในความสะดวกสบาย เบาะนั่งด้านหน้าให้ความรู้สึกกว้างขวาง นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีพวงมาลัยหุ้มหนังให้สัมผัสพรีเมียม และวัสดุตกแต่งภายในถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน เพื่อให้รู้สึกสปอร์ต แต่ไม่ลืมความนุ่มนวลเมื่อขับทางไกลตัวเบาะช่วยลดความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ดีที่นั่งด้านหลังของ C-HR อาจให้ทัศนวิสัยไม่กว้างมาก เพราะเส้นสายตัวรถทำให้กระจกหลังและขนาดหน้าต่างค่อนข้างจำกัด ซึ่งอาจทำให้ผู้โดยสารหลังรู้สึกกระทบอารมณ์ในบางจังหวะ ด้านประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ผู้ใช้จริงให้คะแนนในระดับดีเยี่ยม โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดการใช้น้ำมันอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับรถทั่วไปในกลุ่มเดียวกัน พลังไฟฟ้าทำให้การออกตัวในเมืองเงียบและนุ่มนวล ส่วนเวลาที่ต้องการแรงลากจากเครื่องยนต์ก็ยังไหวพอสมควร สำหรับรุ่น GR Sport ความโดดเด่นมาชัดเจนขึ้น มีชุดแต่งรอบคันสปอร์ตมากขึ้นพร้อมโลโก้ GR กันชนแบบสปอร์ต ล้อดีไซน์พิเศษและการเซ็ตช่วงล่างใหม่โดย Auto Spin ที่เน้นให้ขับมันกว่าเดิม แม้เป็นไฮบริดแต่ CHR GR Sport ยังคงรักษาการตอบสนองของคันเร่งและพวงมาลัยได้อย่างสมดุล ในด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวก CHR มาพร้อมจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกฝั่ง และเบาะหุ้มวัสดุคุณภาพดีฐานเกียร์และพวงมาลัยหุ้มหนังให้ลุคสปอร์ตแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน CHR น่าจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่หรือคนที่ชื่นชอบรถ crossover สไตล์สปอร์ตที่เน้นดีไซน์และประหยัด เชื่อมโยงกับภาพลักษณ์เมืองยุคใหม่และไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความคล่องตัว แต่ยังคงต้องการความหรูหราและความคงทนจากแบรนด์โตโยต้า จุดสรุป Toyota CHR เป็นรถที่ผสมผสานความพิถีพิถันของดีไซน์ ความประหยัดพลังงานและสมรรถนะการขับขี่ไว้อย่างลงตัว ดีไซน์เฉียบคันเร่งตอบสนองดีช่วงล่างมั่นใจระบบไฮบริดช่วยลดค่าน้ำมันและออปชั่นความปลอดภัยครบครันหากคุณมองหารถ crossover ที่ เก๋า และเก่ง CHR คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถเมืองไทย สนนราคาก็อยู่ในระดับที่ถ้าคุณชั่งใจเรื่องสไตล์และประสิทธิภาพแล้ว ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกล